สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูกล้วยไม่มีปีนะครับ สำหรับกล้วยสายพันธุ์นี้แทบจะเป็นสายพันธุ์เดียวในโลกเลยนะครับที่ออกมาแล้วไม่มีปี แต่ที่ผมบอกลงในหลายๆคลิปนะครับก็คือเป็นสายพันธุ์เทพรสแล้วก็ทิพรสนะครับเทพรสออกมาจะไม่มีปีเป็นแบบนี้เลยนะครับใน1ต้นใน1กอต้องใช้คำว่าใน1กอก็จะมีทั้ง2สายพันธุ์ออกมานะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรต่างๆนะครับก็จะมีส่วนตัวนี้ก็เขาก็จะเรียกว่าเป็นต้นตัวผู้ เทพรส ทิพรสเป็นต้นตัวเมียออกมามีปี เขาว่าอย่างนั้นนะครับก็มีหลายข้อมูลก็ลองศึกษาดูนะครับ สำหรับกล้วยตัวนี้เป็นกล้วยที่กินอร่อยมากเลยนะครับถ้าแช่เย็นจะกินอร่อยมากแต่ถ้าเกิดไม่แช่เย็นตรงกันข้ามกันเลยจะกินไม่อร่อยเลยทำไมแช่เย็นถึงกินอร่อยก็คือว่าเนื้อของเขานะครับ เวลาที่โดนความเย็นเขาจะหนึบแล้วก็ซึมเข้าไปมันจะมีความหนึบความหอมความอะไรต่างๆกินอร่อย แล้วก็ถ้าเกิดไม่แช่เย็นมันเนื้อมันจะเป็นซุยๆเหมือนพวกกระท้อนแบบปุยฝ้ายอะไรประมาณเนี้ยจะกินไม่อร่อย แล้วก็เป็นยาด้วยนะครับเป็นยาที่รักษาเกี่ยวกับพวกโรคกระเพาะโรคอะไรต่างๆแต่คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือหลายคลิปผมเอามาลงมัน ไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับแต่คลิปวิดีโอนี้มันเห็นชัดเจนที่ว่า ตอนที่ผมเอามาลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับก็คือ เนี่ย โอ้ย้อนแสงหรือเปล่า ออกมานะครับก็คือเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมหาเหลี่ยมมุมให้ เนี่ยออกมาจะไม่มีปีนะครับถ้าดูตรงนี้นะครับ ออกปกติตรงเนี้ยจะเป็นปี เป็นปีที่ออกมาแต่ตรงนี้ไม่เป็นปีเป็นติ่ง เป็นติ่งออกมาเลยเขาจึงเรียกว่าเป็นตัวผู้จะออกมามีอยู่ประมาณสัก3ลูกนะครับ ประมาณสัก3ลูกที่ออกมาเนี่ยจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมหามุมกล้องให้ จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะสุดเลยนะครับสุดเลยก็คือไม่มีปีออกเลยในตัวนี้ จะไม่มีปีออกเลยนะครับตัวนี้ ต้นนี้นะครับใช้เวลาการปลูกนะครับจะต้องมีถึง10 ถึง 12 เดือนเกือบปี แล้วแต่น้ำหรือเขาที่ ออกมาได้ก็คือว่าเขาสะสมอาหารได้เพียงพอ ในตัวนี้ แล้วก็กว่าจะสุกได้นะครับใช้เวลาอีกประมาณปีกว่าเลยนะใช้เวลาอยู่ประมาณ สัก 4-5 เดือนตกแล้วเกือบปีครึ่งนะครับถึงจะได้รับประทานนะครับในตัวนี้ ในภาคอีสานนะครับบางคนว่าเป็นกล้วย บางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นกล้วยพะโล้กล้วยอะไรในภาคอีสานแต่ว่ามันแค่คล้ายนะครับมีความคล้ายบางถ้าเป็นภาคกลางก็จะบอกว่าเป็นคล้ายๆกล้วยหักมุกก็เป็นความคล้ายเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ สำหรับกล้วยหักมุกก็มี2สายพันธุ์นะครับพี่ๆมี สายพันธุ์หักมุกที่เป็นของไทยแล้วก็หักมุกที่เป็นของ อันดามัน2สายพันธุ์อันดามันจะใหญ่กว่ารสชาติแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ที่เป็นสายพันธุ์ที่โบราณเรียกว่ากล้วยหักมุกเมื่อก่อนเขาเรียกว่ากล้วยแหกคุก กล้วยแหกคุกเกิดจาก การที่วิตามินโปรตีนแร่ธาตุของในกล้วยนะก็คือมันสูงมาก ให้พวกนักโทษที่ว่าเฉลยพม่าเฉลยอะไรที่จับมาแล้วก็โยนกล้วยให้กินจนกระทั่งมีแรงแหกคุกเขาก็เลยตั้งว่าเป็นชื่อว่ากล้วยแหกคุก แล้วก็หลังๆมาก็เป็นกล้วยที่เรียกกันต่อๆมาก็ว่าเรียกเป็นกล้วยหักมุกนะครับก็ เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าตำนานของแต่ละอย่างก็ว่ากันไปนะครับที่แท้จริงก็คือว่าก็ไม่รู้นะครับก็ลองฟังดูอีกมุมอีกข้อความหนึ่งที่ได้รู้ได้เห็นมานะครับ สำหรับกล้วยตัวนี้จะมีลักษณะใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าสมบูรณ์แต่ตัวนี้ก็คือของเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็จะลักษณะก็จะไม่ใหญ่มากแต่ว่าน้ำหนักของลูกและน้ำหนักของหวีก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ สำหรับลูกที่สมบูรณ์นะครับที่ออกมาเนี่ยลูกใหญ่ๆจะน้อยมาก แต่ว่าลูกนี้จะเป็นถือว่าขนาดเล็กแล้วกันผมว่านะขนาดเล็ก ก็จะมี2 4 6 8 10 1หวีจะมีประมาณ10ลูกไม่เกิน12ลูกนะครับแต่ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆจริงๆนะครับหวีหนึ่งก็จะมีอยู่ 4-5 ลูกแต่ว่าลูกประมาณลูกเท่าแขนเลยนะครับลูกเท่าแขน ยาวประมาณเกือบ30เซนอย่างเงี้ยไม้บรรทัดหนึ่งนะครับก็เคยเจอเคยมีนะครับแบบคล้ายๆกล้วยงาช้างเลย แต่รสชาติกินอร่อยนะครับแล้วก็ใครที่เป็นเกี่ยวกับพวกโรคกระเพาะอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะมากสำหรับกินตัวนี้ จะกินทำให้เย็นท้องแล้วก็คนที่ลดความอ้วนเหมาะอีกอย่างหนึ่งเลยคนลดความอ้วนสำหรับคนที่ลดความอ้วนนะครับกล้วยตัวนี้จะไม่หวานมากกรดแก๊สกระเพาะอะไรก็คือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับในตัวนี้ ถือว่าเป็นกล้วยที่อร่อย แต่ว่า ในที่รับประทานนะครับนอกจากกินสุกแล้วผมก็ยังไม่เจอว่าทำอะไรอร่อย อย่างที่เอาไปทำกล้วยบวชชีทำอะไรผมส่วนตัวผมว่าก็ยังไม่ถือว่าอร่อยนะครับแต่ว่าถ้ากินสุกแช่ตู้เย็นสายพันธุ์นี้ confirm เลยอร่อยมากเลยนะครับหลายคนกินที่บอกว่า ไม่ชอบกินกล้วยสุกกล้วยอะไรเนี่ยเอาไปลอง แช่ตู้เย็นแล้วมากินเนี่ยถือว่าเป็นกล้วยที่อร่อยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ สำหรับผมไว้LAB 3นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกกล้วยหรือคิดกำลังมองหาเกี่ยวกับการปลูกกล้วย หรือคนที่กำลังเป็นกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้สามารถรักษาได้นะครับลองเข้าไป search ดูนะครับว่ากล้วย เทพรส แล้วก็กล้วยทิพรสเนี่ยครับลองเข้าไป search ดูมันจะมีคุณค่าทางยาของเขาอีกมากมายนะครับที่ผมไม่ได้เล่าหรือไม่เล่าเพิ่มเติมหรือเล่าไม่หมดนะครับ สำหรับผมไหวLAB 3นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอกล้วยนี่ครับจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ๆไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ